มองสถานที่สำรวจพื้นที่ในการเต้นนะครับเพื่อ
อาจารย์ไม่งามจะกลางปีกเป็นลีดแล้วครับ
อาจารย์
เหรอ อาจารย์ไม่งามนี่ทุ่มสุดตัวนะสู้ตายเลยนะ
แต่ต้องให้ระวังไว้นิดนึงครับอาจารย์นี่
โอ้ยตอนนี้ในเต็นท์คนนั่งกันเพียบเลยครับไม่มีเก้าอี้ไม่มีที่นั่งเลยนะภาคกลางนี่พร้อมมากๆภาคกลาง
โอ้ยในเต็นท์เขา ภาคกลางพร้อมมากๆครับ รู้สึกว่าเขาจะแสดงทั้งหมดหรือเปล่าเนี่ยใช่ไหมอาจารย์
อ๋อ นี่นี่นี่ผมเห็นแล้วกำลัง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 ไปแบบว่าซุ่มอยู่ด้านหลัง
ใช่ไหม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  อ่า
อ้าวภาคกลางพร้อมเปล่า
พร้อมไหมครับ
เอายัง
คณะกรรมการให้คะแนนพร้อมใช่ไหมครับ
พร้อมครับ
อ่าโอเคครับ
ส่งสายตาได้เลยนะครับ ปอยปอยเอายัง จะเอา อะไรนะ อ๋อเริ่มจับเวลาเหรอ
จับเวลาครับพนักงานจับเวลาด้วยนะครับเจ้าหน้าที่นะครับ
เอาผมนับหนึ่งสองสามแล้วกันนะเอายัง อ๋อเขาอ๋อชอบด้านหลัง อ้าวภาคเหนือพร้อมยัง
มาครับมาครับ
อ้าวตายแล้ว ภาคกลางพร้อมยัง หนึ่ง สองสาม
ภาคกลางของเรานะคะ สวัสดีภาคเหนือภาคอีสานและภาคใต้ค่ะ วันนี้ภาคกลางของเราจะขอนำเสนอศิลปวัฒนธรรมของภาคกลางนะคะ มีตั้งแต่เรื่องของประเพณีในการ โหนะคะ แล้วก็กองยาววันนี้จำลองมานะคะ แล้วก็มีในเรื่องของเพลงลูกทุ่งที่หลายๆคนชอบ และสุดท้ายเป็นเรื่องของเอ่อการร้องเพลงนะคะ ศิลปะพื้นบ้าน วันนี้เราจะมีการแสดงต่อเนื่องกันนะคะ ใช้เวลาประมาณ ห้า นาทีนะคะ ขอเชิญทุกท่านสดับรับชมได้ณบัดนี้ค่ะ
อันนี้เป็นน้ำย่อยเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวจัดเต็ม เดี๋ยวจัดเต็มอันนี้เพียงเป็นหัวหัวผิวผิว
โหล
อ่าสองเพลงแต่ละภาคสองเพลงเราให้โควต้าไป
สิ่งที่ฉันคิด
ไม่เกินนี้
สิ่งที่ฉันฝัน สิ่งที่ฉันเฝ้ารอหรือสิ่งที่ฉันทำไป จะต้องเป็นจริงได้ ฉันต้องโด่งดังไกล แต่ใช่ไหม ใครใครเห็นเป็นภาพลวงตา
ก็
แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ของ หนุ่มตาไอเท ลงตาไปเซโอละเฮโอละชานานๆได้มาทีไอ้นานๆได้มาทีเมื่อก่อนมาทีเปลี่ยนเป็นบุรพาแล้วจ้า ไปเซโอละเฮ โอละเฮโอละชา ภาคกลางสามัคคี ภาคกลางประชาธิพอเบิกบานดีเปลี่ยนฟ้าบุรพาแล้วจ้า ภาคกลางสามัคคีไอ้ภาคกลางสามัคคีกลางวันปีนี้แม่เลยว่า ภาคกลางสามัคคีไอ้ภาคกลางสามัคคีกลางวันปีนี้แม่เลยว่า